สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องของคุณชายกกนะครับวันนี้นะครับ ผมจะมี เทคนิคอะไรมาฝากเพื่อนๆก็คอยติดตามกันชมนะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนกันเรื่องของ ความรู้ เรื่องของเทรนด์และก็การตี trend line นะครับผมสำหรับมือใหม่และก็มือเก่านะครับ ใครที่มีความรู้แล้วเรื่องของ trend line เรื่องของการตีเทรนแล้วก็เรื่องของเทรนใน Forex นะครับก็ มาฟังกันได้นะครับเพื่อเพิ่มเติมความรู้กันนะครับผม แต่สำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการดูเทรนกันนะครับผม วิธีการ ตี trend line กันนะครับว่าเราตีกันยังไงนะครับผมก็ จริงๆกันนะครับจริงๆเริ่มกันเลยนะครับเรื่องของเทรนนะครับเทรนเนี่ย ในตลาดของเราเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3เทรนนะครับผมมันจะมีเทรนขาขึ้น มีเทรนขาลงแล้วก็มีเทรน sideway นะครับผมหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ เรื่องของเทรนขาขึ้นก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่ครับ นี่นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับ เทรนขาขึ้นนะครับเทรนขาขึ้นก็หมายถึงว่า ตัว high นะครับผม high เนี่ยกับ low เนี่ยมันมีการยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น high นะครับตรงนี้เป็น low นะครับเนี่ยครับ แล้วตรงนี้เป็น high ยกตัวสูงขึ้น low ก็จากตรงนี้นะครับขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับผมก็ยกตัวสูงขึ้นเช่นกันนะครับนี่นะครับ high ยกตัวสูงขึ้น low ยกตัวสูงขึ้นนะครับผมแบบนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นทิศทางขาขึ้นหรือเทรนขาขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับในกราฟเนี่ยครับผมแบบนี้ในกราฟแบบนี้เนี่ยฮะสังเกตดูนะครับ นี่ครับตรงเนี้ย ครับมันมีการ นี่ครับตรงนี้เป็น high นะครับตรงนี้เป็น low นะครับนี่ครับ ขึ้นมาเนี่ยครับผม high ยกตัวสูงขึ้น low ก็ยกตัวสูงขึ้นเช่นกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับผมอย่างเงี้ยเนี่ยครับ เนี่ยครับขึ้นมาแบบนี้ครับเนี่ยฮะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับเรามองได้เลยว่าเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับผมเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ ต่อมานะครับทิศทางขาลงนะครับทิศทางขาลงก็จะตรงกันข้ามกันเลยนะครับ ทิศทางขาลงเนี่ยครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับก็หมายถึงว่า low นะครับ low มันมีการลดตัวต่ำลงนะครับแล้วก็ high เนี่ยก็ลดตัวต่ำลงเช่นกันนะครับผมสังเกตดูนะครับตรงนี้เป็น high นะครับ ตรงนี้เป็น low นะครับผมนี่นะครับตรงนี้เป็น high นะครับ high จากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยลดตัวต่ำลงนะครับแล้ว low เนี่ยนี่ครับจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับลดตัวต่ำลงเช่นกันนะครับเนี่ยครับผม high ลดตัวต่ำลง low ลดตัวต่ำลงแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมนี่นะครับมาดูกราฟกันนะครับมาดูกราฟกันในลักษณะของทิศทางขาลงนะครับ ไปดูวาดให้ดูครับเนี่ย นี่ครับ เนี่ยครับมันเนี่ยครับ คือ นี่นะครับ high เนี่ยครับ high แล้วตัวนี้เป็น low นะครับเป็น low นี่เป็น high นี่เป็น low นะครับเนี่ยเป็น low แล้วก็อย่างนี้ครับ เนี่ย สังเกตเห็นอะไรไหมครับเนี่ยครับผมตรงนี้ เป็น high นะครับตรงนี้เป็น high นี่เป็น low นะครับแล้วตรงนี้เป็น high เนี่ยครับเนี่ยครับ high ตรงนี้กับ high ตรงนี้เนี่ยครับ ตรงนี้กับตรงนี้มันลดตัวต่ำลงสังเกตเห็นไหมครับเนี่ยแล้วตรงเนี้ย low ตรงนี้ ลดตัวต่ำลงเนี่ยครับผมตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เป็น high นะครับตรงนี้เป็น high ตรงนี้เป็น low เนี่ยครับผมเนี่ย high ตรงนี้กับตรงนี้มา ลดตัวต่ำลงเช่นกันนะครับตรงนี้ก็ low ตรงนี้กับตรงนี้ก็คือลดตัวต่ำลงเช่นกันนะครับตรงนี้ก็เป็น high นะครับ high นี่เป็น low เนี่ยครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับผมว่าถ้าเป็นทิศทางขาลงเนี่ยหรือว่าเป็นเทรนขาลงเนี่ย ก็คือมันจะต้องลดตัวต่ำลงทั้ง high และ low นะครับทั้งจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดนะครับเนี่ยครับแบบนี้จะดูง่ายๆนะครับผม ในเทรนขาลงนะครับต่อมานะครับในเทรนของ sideway นะครับ ในเทรนของ sideway เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับแบบนี้ ก็หมายความว่าทั้ง high แล้วก็ low มันจะ มีความใกล้เคียงกันนะครับหรืออาจจะมีความเท่ากันก็ได้นะครับผมเนี่ยครับทั้ง high แล้วก็ low เนี่ย ครับตอนนี้เป็น high ที่1นี่เป็น low ที่1นี่เป็น high ที่2นี่เป็น low ที่2เนี่ยครับนี่เป็น high ที่3 low ที่3เนี่ยครับแบบเนี้ย มันจะไม่มีการเหลื่อมล้ำกันเลยนะถึงแม้ว่าอาจจะมีพวกแบบปลายไส้ที่มันเหลื่อมล้ำเนี่ยแต่ตัวเนื้อเทียนเนี่ย ตรงนี้ปลายไส้เนี่ยที่ปลายไส้มันโผล่มาแบบเนี้ย แล้วตัวเนื้อเทียนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยครับอยู่ตรงนี้ตรงบริเวณเนี่ยฮะเนี่ย ก็เราก็ วัดได้ว่ามันเป็นแบบเท sideway เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่า ทั้ง high แล้วก็ low เนี่ย มันมีความใกล้เคียงกันแทบจะทุก high low เลยนะครับ แทบจะทุกจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดของแท่งเทียนเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะครับมาดูกราฟกันครับนี่ครับนี่ครับไม่ต้องไปไกลเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงบริเวณเนี่ยครับ ถ้าเราตีนะครับถ้าเราตีเนี่ยจริงๆเราตีตรงบริเวณนี้ก็ได้เนี่ย ตรงบริเวณเนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย มันอาจจะมีความเหลื่อมล้ำของปลายไส้แท่งเทียนนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย มีความเหลื่อมล้ำของปลายไส้เทียนก็ได้นะครับผมแต่ตัวเนื้อเทียนนะครับ สังเกตดูนะครับตัวเนื้อเทียนเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกันเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย มันจะมีความใกล้เคียงกันนะครับนี่นะครับผมเนี่ยครับตรงเนี้ย ซึ่งหมายความว่าตรงนี้เรามองว่าเป็นเทรนของ sideway นะครับ เรามองว่าเป็นเทรนของ sideway เพราะว่าราคามันเหมือนว่า ราคามันอยู่ในกรอบนะครับราคามันอยู่ในกรอบมันไม่ขึ้นมันไม่ลงนะครับเนี่ย มันไม่ขึ้นเนี่ยครับผมขึ้นไปก็ชนลงมาก็ชนขึ้นไปก็ชนเนี่ยลงมาก็ชนอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ตรงเนี้ยมันทะลุขึ้นไปนี่ครับทะลุไปแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ ถ้าตรงในบริเวณเนี้ยครับในกรอบตรงเนี้ยมันก็คือการ ดูเทรนของ sideway นั่นเองนะครับเนี่ยครับตรงบริเวณเนี้ยก็คือราคามันไม่ขึ้นไม่ลงครับ มันอยู่ในกรอบของมันเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเรื่องของการตีเทรนครับ เรื่องของการตีเทรนนะครับผมก็คือว่าเราจะตีหา จุดสัมผัสนะครับจุดสัมผัสที่ มันแบบว่าถ้าสมมติว่าเรา มองว่ามันเป็นทิศทางของขาขึ้นนะครับเป็นทิศทางของขาขึ้นอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นทิศทางของขาขึ้นนะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะตีได้ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราสังเกตนะครับให้เราสังเกตดูจุดสัมผัสนะครับก็คือว่าถ้าเราเห็นว่า กราฟเนี่ย มันเป็นทิศทางขาขึ้นเราก็ตี ให้มันเป็นจุดของจุดโลนะครับจุดโลสัมผัสจุดโลเนี่ยครับผม สัมผัสให้ได้อย่างน้อยนะครับอย่างน้อย2จุดขึ้นไปนะครับยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมเนี่ยครับสังเกตดูนะครับเช่นเนี่ยตีสัมผัส ตีอย่างเงี้ย อาจจะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ให้มีจุดสัมผัสอย่างน้อย2จุดนะครับเนี่ยครับจุดที่1จุดที่2เนี่ยครับผมอย่างเงี้ย เนี่ยครับแบบเนี้ย แล้วด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยเราก็จะตีในตัวของไฮนะครับตัวราคาสูงสุดเนี่ย ให้มีจุดสัมผัสอย่างน้อย2จุดขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับเพื่อเป็นการอะไรครับเพื่อเป็นการหากรอบราคาของมันนะครับผมเป็นการหากรอบราคาหรือว่ากรอบการวิ่งของแท่งเทียนนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ เนี่ยครับเราตีนะครับ หาจุดสัมผัสอย่างน้อยนะครับสัก2จุดขึ้นไปนะครับตรงบริเวณนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นโลนะครับเนี่ยผมเนี่ยเห็นไหมครับนี่เป็นโลนะครับโลมัน ยกตัวสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยครับ ยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไฮเนี่ยครับผมไฮเนี่ย ก็ยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยอย่างเช่นนี้ครับเนี่ยเราตีอย่างเงี้ยครับ นี่เป็นไฮนะครับนี่เป็นไฮนี่ก็เป็นไฮเนี่ยครับมันอาจจะล้ำไปบ้างนะครับผมก็ล้ำไปบ้างก็กลับมาที่เดิมเนี่ยครับผมเนี่ยกลับมาอยู่ในกรอบที่เดิมเหมือนกันนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับเราก็ตีกรอบให้มันได้นะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับเป็นทิศทางของขาขึ้นนะครับหรือว่าในเทขาขึ้นนะครับผมเนี่ยครับตีกรอบราคาก็คือเป็นการตีกรอบราคาให้ ให้ดูว่า เราจะเล่น ใน บริเวณไหนนะครับแต่ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยเราให้มองหน้า buy เป็นหลักนะครับโดยเราจะมา buy ตรงบริเวณด้านล่างเท่านั้นนะครับ buy ตรงบริเวณด้านล่างเท่านั้นนะครับก็คือบริเวณแนวรับเท่านั้นนะครับผมเราจะไม่ buy บริเวณด้านบนซึ่งเป็นแนวต้านนะครับตรงเนี้ย ด้านบนเนี่ยเป็นแนวต้านเราจะไม่ buy นะครับเพราะอะไรครับ ถ้า buy ปุ๊บมันก็จะลงมาเนี่ยถ้า buy ปุ๊บมันก็จะลงมาเนี่ย buy ปุ๊บมันก็จะลงมาอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ก็ ส่วนเรื่องของ เทรน ขาลงนะครับเทรนขาลงก็เช่นเดียวกันนะครับเทรนขาลงก็ ถ้าเราจะตีนะครับผมก็หาจุดสัมผัส นะครับอย่างน้อยสัก2จุดขึ้นไปนะครับผมอย่างเช่นเนี่ย ตีตรงนี้เป็น high เนี่ยครับผมตรงนี้เป็น low เนี่ยครับเนี่ย ตีในลักษณะแบบนี้ครับอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ตีหากรอบราคาให้มันนะครับผมตีหากรอบราคาให้มันนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณลักษณะนี้นะครับเนี่ย เราตีที่บริเวณไส้เทียนก็ได้นะครับ ตีบริเวณไส้เทียนก็ได้นะครับผมเนี่ยครับแล้วก็ตีบริเวณเนี่ยครับตรงเนี้ย มันอาจจะล้ำมาบ้างนะครับผมเนี่ยครับมันอาจจะล้ำมาบ้างไม่ต้องสนใจนะครับผมเพราะว่า ตรงช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงภาวะของข่าวนะครับ ช่วงภาวะของข่าวเนี่ยครับผมแต่ว่าถ้าเราตีสักอย่างน้อยเนี่ยครับเราตีตรงนี้นะครับ ตรงนี้1จุดนะครับตรงนี้1จุดนะครับก็คือ2จุดแล้วนะครับ2จุดนะครับ เราก็ตีตรงมาเรื่อยๆครับผมตีมาอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยตีมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็คือเป็นการสร้างกรอบราคาให้มันนะครับผมอย่างเช่นเนี่ย เราตีตรงนี้1จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้1จุดเนี่ยครับผม2จุดแล้วก็ตีมาอย่างเงี้ยมันก็จะเจอตรงนี้จุดหนึ่งเนี่ย ก็คือเป็นการตีหากรอบราคาในการวิ่งนะครับ กรอบการวิ่งของราคานะครับผมแล้วก็ในการเล่นนะครับถ้าเป็นทิศทางขาลงหรือว่าเป็นเทรนขาลงเนี่ย เราก็จะมองหน้า sell เป็นหลักนะครับเราจะไม่มองหน้า buy ถึงแม้ว่าราคามันจะขึ้นก็ตามนะครับ ราคามันจะขึ้นก็ตามเราก็จะไม่มองหน้า buy เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะเสียมากกว่าได้นะครับผม มีโอกาสที่เราจะเสียมากกว่าได้ถ้าสมมติว่าบางคนที่อาจจะถือยาวหรืออะไรพวกนี้ ถือยาวแล้วไม่ปิดทำกำไรอะครับผม ไม่ปิดทำกำไรอย่างเช่นบริเวณเนี่ยครับตรงเนี้ย สมมุติว่าเนี่ยครับตรงนี้เราหาเป็นแนวรับนะครับเนี่ยหนึ่งจุดนะครับตรงนี้1จุดนะครับตีมานะครับผมตรงเนี้ย พอกราฟมันขึ้นมาชนปุ๊บ ลงมาแล้วตรงนี้พอเราเห็นแล้วแหละว่ามันเป็น สัญญาณกลับตัวเป็นแท่งสีเขียวเราก็เปิด buy นะครับเปิด buy ตรงเนี้ย แล้วเราไม่เก็บกำไร พอไม่เก็บกำไรปุ๊บราคามันย่อตัวกลับมาเนี่ยครับ ย่อตัวกลับมามันอาจจะเท่ากับบริเวณที่เราเข้าออเดอร์อย่างเช่นตรงนี้ครับผม แล้วเรายังไม่ปิดกำไรเนี่ยครับสมมติว่าเราไม่ปิดกำไรนะหรือว่า พอเข้าไปปุ๊บราคามันกลับมาที่เดิมเราก็ ไม่ได้ เราก็ อาจจะเสียบ้างนะครับผมถ้าสมมติว่าคนตกใจนะ ลงมาประมาณปลายไส้เนี่ยผม ปิดปุ๊บอาจจะเสียนิดหน่อยนะครับผมอาจจะเสียนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าทนถือยาวนะครับ ทนถือยาวบางทีก็อาจจะได้กำไรนะครับผมตรงเนี้ยอาจจะได้กำไรบ้างนะครับผมแต่ว่าทางที่ดีนะครับถ้ามันเป็นทิศทางขาลงเนี่ยให้เรามองหน้า sell เป็นหลักดีกว่านะครับ ให้เรามองหน้า sell เป็นหลักนะครับผมมองหน้า sell เพราะว่ามันเป็นทิศทางขาลงเราก็ต้องเล่น sell นะครับผมตรงนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องของทิศทาง sideway นะครับทิศทาง sideway ก็ตีเหมือนกันนะครับ ตีแบบง่ายๆครับผมเดี๋ยวผมจะหากราฟให้ดู ตีแบบง่ายๆก็ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ได้นะครับผมตรงเนี้ย ตีเทรน เหมือนกันนะครับเนี่ยครับตีเทรนเหมือนกันเนี่ยครับผม ตีเทรนเนี่ยมันอยู่ในกรอบก็คือแบบเป็นแนวตรงอย่างเงี้ยเลยเนี่ยครับ แนวตรงอย่างเงี้ยก็คือเป็นกรอบของ sideway เนี่ยครับผมประมาณนี้นะครับ การเข้าออเดอร์ก็มันจริงๆถ้าเป็น sideway เนี่ย มันเข้าได้ทั้ง2ออเดอร์ทั่วนะครับทั้ง2ทางนะครับทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับผม ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับในการเข้าออเดอร์ในเทรนของ sideway นะครับแต่ว่าเราก็จะต้องเข้าไวออกไวนะครับเข้าออเดอร์เร็วออกออเดอร์เร็วนะครับผมไม่อย่างนั้นนะครับราคามันก็กลับมาที่เดิมนะครับ สังเกตดูนะครับเนี่ยครับตรงบริเวณนี้ครับผม ตรงนี้ครับสมมติว่าเป็นชนแนวต้านแล้วเราเข้าออเดอร์ sell พอ sell ปุ๊บแล้วเราไม่ปิดความกำไรตรงแนวรับเนี่ยครับมันก็เด้งกลับเนี่ย มันก็เด้งกลับ เด้งกลับแล้วเราไม่ปิดมันลงมากำไรเราก็ไม่ปิด มันก็เด้งกลับไปจนเนี่ยครับ ก็อาจจะทำให้เราขาดทุนก็ได้นะครับผมเนี่ยครับอย่างเช่นตรงเนี้ยเนี่ย ก็ต้องคอยเช็คดูนะครับผมคอยเช็คดูนะครับว่ากราฟณตอนนั้นน่ะมันเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับผมยังไงก็ เรื่องของเทรนนะครับเรื่องของเทรนแล้วก็เรื่องของการตี trend line ก็ มีประมาณนี้นะครับผมยังไง ก็ลองนำกลับไปใช้กันดูนะครับแล้วก็ติดขัดยังไงสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาถามได้นะครับผมแล้วถ้าผมมีเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะมาเข้ามาตอบให้นะครับ ยังไงก็ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม